ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องได้เห็นอยู่นี่ก็คือ <coughs> ป่าหญ้าคาพี่น้อง ป่าหญ้าคาที่เฮาได้มาหางบ่วงหางเบี้ยงกันละพี่น้องผม บ่วงเสียพี่น้อง เกือบมันบ่เอามือถือมานั่นล่ะ บ่วงเสีย เสียละจักเสียจังได๋ หุนหูหุนหวยพี่น้องผม ก็ว่าปักไว้ดีอยู่เด้ พุ้นนะฮูหนู มันสิไปจังใดของมันวะ เสียเสียแถว หลังนี้บ่แม่น หลังนี้ หมู่นี่บักหอย กินมื้อคืนนี่พี่น้อง อันนี้เอาบักหอยมากินมื้อคืนนะครับเด้อ บาดนี้ นี่ก้อนขี้ นี่ก้อนขี้มื้อเช้านี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ เปียกๆ อยู่นี่ หนูมันไปจังใดมาจังใดแน่เนาะ โอ้ย พี่นะคว้างใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย แล่นไปพุ้น พุ้นนะคว้างพี่น้องผม จักมันไปจังใดมาจังใด บ่าวมีละบ่ฮู้หนูตัวนี้ กับบ่วงก็บ่เข้าเด้บาดนี้ คันว่าไอ้นี่ก็ได้ พุ้นบ่วงพี่น้อง บ่เข้า แต่ว่าเสียหลังหนึ่ง เดี๋ยวเฮาจังไปหาพี่น้องผม หาบ่พ้อ มื้อคืนก็มาอยู่เด้พี่น้อง อ่ะ ขอโทษขออภัยครับ ที่ภาพมันสั้นแน่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม มันสงสัยน่ะนะ บ่าวมีบ่พ้อแต่มื้อวานแล้วล่ะ ผันบ่ได้มากลางเว็น แต่ว่าก็คิดว่าสิหาให้มันพ้อแล้วก็สิเอาเข้ามาอ้อยไว้ จักกองใหญ่ๆ กองหนึ่งพี่น้อง กองเดียวพอจบเลย แล้วก็สิหางไว้นี่พี่น้อง นี่ทางแล่นของมัน พุ้นนะ พุ้นนะ ธรรมดาบ่ ก็ว่าสิปักไว้ล่ะพี่น้องผม บัดเทียโศกเทียหมานเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ลุย หางไว้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ตามคว้างมันไปนี่ล่ะ คันมันยังรอดได้อยู่ก็บ่จักคำสิว่าละบ่าวมีก็ได้ ซ้ำนี่ก็ว่ามันเฮ็ดดีคักอยู่ละพี่น้องผมนี่ นี่เนาะครับเนาะ เอ้า ตามหลักมันก็ต้องมาอ้อยจังซี่ อย่างนี้ จ่อเข้าไปหั่นเนาะพี่น้องเนาะ เลิกๆ จักหน่อย เอ้า มา กองนี่กองดีกองเด็ดละเว้ย อยากเห็นโตมันเป็นจังใดซั่นเด้พี่น้องผม บ่าวมีอยากเห็นโต อยากเห็นโตเจ้าของก้อนขี้ก้อนนี่พี่น้อง เจ้าของกองขี้นี่อยากเห็นคัก อยากเห็นคัก บักหอยก็กินมื้อเช้านี่ เบิ่ง อ้อยเลิกกว่าเก่าบาดนี่ หลังจากที่เฮาอ้อยนี่พี่น้อง มันก็เข้าดีอยู่เด้ เดี๋ยวอ้อยในกว่าเก่าพี่น้องผมบาดนี้ นี่หูไป ความบ่ย่อท้อของเฮานี่ สิรอดไปไสได้อีหยัง โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า วางเข้าพี่น้องผม เอากองใหญ่ๆ กองเดียวพอ โอ้ย เหม็นขี้หนู ไปเบิ่งพี่น้องไป ปึ๊บ พุ้นละพี่น้อง ไปหาบ่วงกันต่อพี่น้องผม สิไปไสกะด้อกะเดี้ยแท้ อันนี้ก็ขาด ตอกสั่นก็มาอยู่มื้อนั้น ผมบ่ได้ยิน ก็หมายไว้จังซี่อยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยว หมายไว้บ่าวมีปักใส่ อีหยังพี่น้องนั่น อีหยังพี่น้องผมนั่น นั่นพี่น้องเอ้ย นั่น หนู ถืก <laughs> โอ้ย เอ้า นี่พี่น้องผม ถืกเกินว่าหมดจ๋อพี่น้องเอ้ย ถืกเกินว่าหมดจ๋อเด้อพี่น้องเด้อ ถืกแต่เหิงเอานี่แหม พี่น้อง ได้โต ได้โต พี่น้องผม ได้โต เกินว่าหมดจ๋อพี่น้องผม เกินว่าหมดจ๋อเนาะครับเนาะ เอา ขออนุญาตปลดก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าล่ะพี่น้องผม เดี๋ยวขอเบิ่งหลังต่อไปซะ โอ้ บัดสิได้เนาะ มันน่าสงสัยอยู่เด้ มันจั่งใดกันเนี่ย มันมาอ้อยยิงหม่องนี้ แต่มันยืนอยู่พี้ ก็ว่ามันเห็นอยู่ โอ้ย บ่าวมีว่าแล้ว บ่าวมีว่าแล้วพี่น้องผม เสียงขวกขากอีหยังมาแต่จังซี่ นี่ ขี้กวาดจอดอยู่มื้อเช้านี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ โอ้ โอ้ พุ่น ไปพุ่น นี่ขวย สำคัญแท้ๆ หนูตัวนี้ มันตัวใหญ่นั่นล่ะ บ่าวมีบ่อยากได้ดอกตัวน้อยพี่น้อง ไผก็อยากได้ตัวใหญ่เนาะครับเนาะ พี้ร่องรอย คันไผบ่เชื่อบ่าวมีเบิ่งนี่ กัดหญ้ากัดยูอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ สา เฮาพัดไปเลงอ้อยตะพุ่น ไปพุ่น ไปพุ่น เอ้า ไปปลดเอาหนูแล้วก็เมือกันพี่น้อง ข้าวบ่พอคันแนวนี้ ขออนุญาตไปเอาข้าวกันใหม่ก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองครับพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดบ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ มันก็เสียเนาะ หาเกินพอ ที่ไปใส่อีกหลังหนึ่งวะ เสีย เสีย โอ้ เอา ขออนุญาตปลดแล้วก็กลับบ้านกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ หนูท่าพอดีขั่วพี่น้องผม เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เกินว่าหมดจ๋อพี่น้องเอ้ย เกินว่าหมดจ๋อหนูเฮาก็ได้พี่น้องผม โอ้ย เกินว่าแห้ง เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้องผม